แล้วก็ได้กินแล้วค่ะ มากินด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะคะ
สวัสดีค่ะลูกๆหลานๆ วันนี้ยายจะมาแกง ปลาดุกกินนะคะ คลิปยายก็เป็นเป็นคลิปที่ว่า มีอะไรก็ ทำกินนั่นแหละค่ะนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ทำให้ลูกๆหลานเป็นเมนูสูตรอะไรหรอกค่ะ คือทำคลิป กินง่ายๆอยู่ง่ายๆตามภาษาของยายนั่นแหละค่ะ อันนี้พริกแกงที่ยายทำเองนะคะ อันนี้ที่เอาออกมาจากตู้เย็นเลยนะคะ ตู้แข็งนะคะ แล้วยายก็ เดี๋ยวยายจะคั่วพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ ยายก็จะคั่วพริกแกงนะคะ ยายก็จะใส่น้ำลงไปหน่อยนึงนะคะ ไม่ได้เป็นเมนูนะคะ อันนี้ยายทำกินเองแล้วยายก็ทำคลิปนะคะ ลูกๆหลานๆ คือทำชวนกินนั่นแหละค่ะ ไม่ได้ทำเป็นว่าเมนูอะไรนะคะ ไม่ได้สอนลูกๆหลานนะคะ อันนี้ยายยายอยู่กินง่ายก็ทำแบบของยายอยู่กินง่ายเนี่ยค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุกนะคะ ที่จริงยายชอบใส่มะเขือเหลืองนะคะ แต่วันนี้มันไม่มีนะคะ ก็เลยใช้มะเขือเปราะแทนนะคะ เห็นไหม อันนี้พริกแกงยายตำเองนะคะ สีสันสวยไหมคะ ไม่ได้ตำหรอกค่ะ ปั่นค่ะ ใช้ปั่นออก แค่กระเด็น ดีจริงๆนะคะ เอ่อ ปลาดุกยายเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ ตู้แข็งนะคะ ยาย อันเนี้ยยายก่อนจะใส่ยายก็ล้างสะอาดเลยนะ เมือกไม่มีเลยเห็นปะ ยายล้างด้วยน้ำส้มนะคะ ยายก็จะใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันยายจะ ปล่อยอย่างเงี้ยจะไม่คน จะเอาฝาครอบให้เขาละลายนะคะ ตอนนี้ปลาก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะ ทีนี้ยายก็จะเริ่ม ใส่เครื่องปรุงค่ะ อันนี้น้ำปลาค่ะ น้ำปลานะคะ แล้วก็ ผงชูรสค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ อันนี้สูตรของยายคือยายกินยังไงยายรสชาติยังไงยายก็จะปรุงอย่างนั้นนะคะ ยายจะไม่มีสูตรนะคะ นี้ยายก็จะใส่มะเขือลงไปนะคะ อันนี้เป็นมะเขือเปราะค่ะ มะเขือเปราะที่ต้นยายเองนั่นแหละค่ะ เก็บแช่แข็งไว้ก็ ก็จะเป็นสภาพนี้นะคะ ต่อไปยายก็จะใส่กระชายนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้คือใบหัว เอ่อ ใบกะเพรานะคะ ใบกะเพราไม่ใช่ใบโหระพา เกือบพูดว่าใบกะโหระพา ใบกะเพราค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แหมฉุนน่ากินจัง ยายก็จะปล่อยให้เขาเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ ก็สุกแล้วนะคะ ผัดเผ็ดปลาดุกยายค่ะ น้ำขลุกขลิกนะคะ ยายจะชอบกินมะเขือเหลืองมากกว่ามะเขือเปราะนะคะ ชิมสักนิดนึง
แซ่บ แซ่บหลาย แล้วก็จะมาเทใส่จานค่ะ หอมเลยนะคะ แหมกิน <coughs> แซ่บหลาย เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ มากินด้วยกันค่ะ ผัดเผ็ด ปลาดุกมะเขือเปราะนะคะ